ดวงชะตาราศีเมษประจำเดือน ในเดือนนี้ชาวราศีเมษจะได้พบกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ในชีวิต ทั้งด้านการงานการเงิน และความรักพลังของดาวอังคาร ที่เป็นเจ้าของราศีจะส่งอิทธิพลให้คุณมีความมุ่งมั่นและพลังในการทำสิ่งต่างๆอย่างเต็มที่แต่ก็ต้องระวังความหุนหันพลันแล่นที่อาจนำมาซึ่งปัญหาได้เช่นกันมาดูกันว่าในแต่ละด้านของชีวิตคุณจะเจออะไรบ้างในเดือนนี้ ด้านการงาน ในช่วงต้นเดือนดาวพฤหัสบดีจะโคจรเข้าสู่ตำแหน่งที่ส่งผลดีต่อการงานของชาวราศีเมษทำให้คุณมีโอกาสก้าวหน้าในหน้าที่การงานอย่างก้าวกระโดดโดยเฉพาะผู้ที่ทำงานเกี่ยวกับการสื่อสารการตลาดหรืองานที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ จะได้รับการยอมรับจากเพื่อนร่วมงานและผู้บังคับบัญชามากขึ้น อย่างไรก็ตามในช่วงกลางเดือนดาวเสาร์จะส่งผลให้เกิดอุปสรรค บางประการในการทำงาน อาจมีความขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงาน หรือลูกน้องทำให้งานล่าช้าหรือไม่เป็นไปตามแผนที่วางไว้แต่ไม่ต้องกังวลไปเพราะด้วยความมุ่งมั่นและความสามารถของคุณจะสามารถแก้ไขปัญหาเหล่านี้ได้ในที่สุด สำหรับผู้ที่กำลังมองหางานใหม่ ช่วงปลายเดือนจะเป็นช่วงที่ดีที่สุด เพราะดาวพุธจะโคจรเข้าสู่ตำแหน่งที่เอื้อต่อการสื่อสารและการเจรจาทำให้คุณมีโอกาสได้งานที่ตรงใจ และมีเงื่อนไขที่ดีแต่ต้องระวังอย่าใจร้อนตัดสินใจเร็วเกินไปควรพิจารณาให้รอบคอบก่อนตกลงรับข้อเสนอใดๆด้านการเงิน ในเดือนนี้ดาวศุกร์จะส่งผลให้การเงินของชาวราศีเมษมีความผันผวน ในช่วงต้นเดือนคุณอาจมีรายได้พิเศษ เข้ามาอย่างไม่คาดคิดอาจเป็นโบนัสจากที่ทำงาน หรือมีคนมาชวนร่วมลงทุนในธุรกิจที่น่าสนใจแต่ก็ต้องระวังการใช้จ่ายฟุ่มเฟือยเกินตัวเพราะอาจทำให้เงินที่ได้มาหมดไปอย่างรวดเร็ว ช่วงกลางเดือนดาวเนปจูนจะส่งผลให้คุณมีความคิดสร้างสรรค์ในการหาเงินมากขึ้น อาจเกิดไอเดียธุรกิจใหม่ๆที่น่าสนใจแต่ก็ต้องระวังการถูกหลอกลวง หรือการลงทุนที่เสี่ยงเกินไปควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนตัดสินใจลงทุนในสิ่งใด ในช่วงปลายเดือนดาวพลูโตจะส่งผลให้คุณมีโอกาสได้รับมรดกหรือเงินก้อนใหญ่ จากครอบครัวแต่ก็อาจมีภาระค่าใช้จ่าย ที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นเช่นกันอาจเป็นค่าซ่อมแซมบ้านหรือรถยนต์ ดังนั้นควรวางแผนการเงินให้รอบคอบและมีเงินสำรองไว้ใช้ในยามฉุกเฉิน โอกาสที่เข้ามา เดือนนี้ถือเป็นเดือนแห่งโอกาสสำหรับชาวราศีเมษ ด้วยพลังของดาวอังคารที่ส่งเสริมให้คุณกล้าที่จะเสี่ยง และลองสิ่งใหม่ๆ คุณจะได้พบกับโอกาสที่น่าตื่นเต้นมากมาย ในด้านการงานคุณอาจได้รับโอกาสในการเลื่อนโอนตำแหน่ง หรือได้รับมอบหมายโปรเจกต์สำคัญ ที่จะช่วยเพิ่มพูนประสบการณ์และความสามารถของคุณนอกจากนี้ยังอาจมีโอกาสได้ไปทำงานต่างประเทศ หรือได้ร่วมงานกับบริษัทระดับนานาชาติ ซึ่งจะเป็นการเปิดโลกทัศน์ใหม่ๆ ให้กับคุณ ในด้านการเงินอาจมีโอกาสลงทุนในธุรกิจที่มีแนวโน้มเติบโตสูงหรือได้รับคำแนะนำการลงทุนที่ดีจากผู้เชี่ยวชาญแต่ก็ต้องพิจารณาอย่างรอบคอบ และไม่ประมาท เพราะโอกาสที่ดีเกินไปอาจเป็นกับดักได้เช่นกัน ในด้านความสัมพันธ์คุณอาจได้พบกับคนใหม่ๆ ที่จะเข้ามาเปลี่ยนชีวิตคุณอาจเป็นมิตรภาพใหม่ ที่จะกลายเป็นหุ้นส่วนทางธุรกิจในอนาคตหรือความรักครั้งใหม่ ที่จะทำให้ชีวิตคุณสดใสขึ้น อย่างไรก็ตามสิ่งสำคัญคือต้องเปิดใจรับโอกาสเหล่านี้ และกล้าที่จะก้าวออกจากคอมฟอร์ทโซนของตัวเอง เพราะบางครั้งโอกาสดีๆก็มาในรูปแบบที่เราไม่คาดคิด ความรัก สำหรับชาวราศีเมษที่มีคู่แล้ว เดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งการเติบโต และการเรียนรู้ร่วมกันดาวพฤหัสบดี จะส่งเสริมให้คุณและคู่รักมีความเข้าใจกันมากขึ้น สามารถสื่อสารความรู้สึก และความต้องการของตัวเองได้อย่างตรงไปตรงมา ซึ่งจะช่วยลดความขัดแย้งที่อาจเกิดขึ้นได้ อย่างไรก็ตามในช่วงกลางเดือนดาวเสาร์อาจทำให้เกิดความเครียดในความสัมพันธ์ อาจมีปัญหาเรื่องการจัดสรรเวลาระหว่างงานกับครอบครัว หรือมีความเห็นไม่ตรงกันในเรื่องสำคัญแต่หากทั้งคู่ร่วมมือกันแก้ปัญหาด้วยความอดทนและเข้าใจ ก็จะสามารถผ่านพ้นอุปสรรคนี้ไปได้ และทำให้ความสัมพันธ์แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น สำหรับชาวราศีเมษที่โสดเดือนนี้จะเป็นช่วงที่ดีในการเปิดใจรับความรักใหม่ ดาวศุกร์จะส่งเสริมให้คุณมีเสน่ห์ และดึงดูดคนรอบข้างได้มากขึ้น คุณอาจได้พบกับคนที่ถูกใจ ในที่ทำงาน หรือผ่านการแนะนำของเพื่อนแต่ก็ควรใช้เวลาทำความรู้จักกันให้ดีก่อน ที่จะตัดสินใจเริ่มความสัมพันธ์ใดๆ ในช่วงปลายเดือนดาวพลูโตจะกระตุ้นให้คุณมองหาความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้ง และมีความหมายมากขึ้น ไม่ใช่แค่ความสนุกสนานชั่วครั้งชั่วคราวคุณอาจรู้สึกอยากผูกมัดหรือแต่งงานหากกำลังอยู่ในช่วงคบหาดูใจกันแต่ก็ควรพิจารณาให้รอบคอบและไม่รีบร้อนจนเกินไป สุขภาพ ในด้านสุขภาพชาวราศีเมษควรให้ความสำคัญกับการดูแลตัวเองมากขึ้น ในเดือนนี้ดาวอังคาร ที่เป็นเจ้าของราศีจะส่งผลให้คุณมีพลังงานล้นเหลือแต่ก็อาจทำให้คุณทำงานหนักเกินไปจนละเลยการพักผ่อน